กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ
หลายๆท่านนะครับคงเคย ไปเที่ยวเยี่ยมชมถึงที่หรืออาจจะดูจากภาพข่าวดูจากนิตยสารดูจาก เอ่อ บทความคอลัมน์อะไรนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของกองทัพทหารดินเผาสุสานจินซีเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะอันดับที่แปดของโลกด้วยกันเลยนะฮะ ซึ่งนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าสุสานจินซีเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อเอ่อสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสิบปีก่อนคริสตกาลสุสานมีโครงสร้างสลับซับซ้อนแบ่งออกเป็นพระราชฐานชั้นในชั้นนอก ภายในสุสานเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมผืนผ้าเออสี่เหลี่ยมผืนผ้าขออภัยแล้วก็มีพื้นที่ราวๆ สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตรใช้เวลาก่อสร้างถึงสามสิบแปดปีสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกตื่นตะลึงก็คือกองทัพทหารดินเผากว่า หนึ่งหมื่น ตัวซึ่งแสดงเอ่อซึ่งแต่ละตัวเนี่ยล้วนแต่มีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกัน รถม้ามากกว่าหนึ่งร้อยคัน สรรพาวุธนะครับที่ทำจากทองเหลืองและก็ข้าวของเครื่องใช้โบราณอีกมากมายทำให้มันเนี่ยได้รับ การยกย่องเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลกเลยทีเดียวหากบุคคลแรกที่กล่าวยกย่องนั้นเนี่ยกลับไม่ใช่คนจีนครับแต่เป็นอธิบดีเออขออภัยขออภัยเป็นอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศส นะครับ ชาร์คซีลักนั่นเอง
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ